สวัสดีเพื่อนๆชาวมันทุกพิกัดกับ Point Blank ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์และทีมงาน StarTOS นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำ video พรีวิว รีวิวปืนและทดสอบกันกับซีรีส์ PBIC 2015 นะฮะก็สำหรับในรอบนี้ปืนที่เราหยิบขึ้นมาทำการรีวิวเป็นปืนแรกก็คือปืน AUG A3 PBIC 2015 นะฮะต้องเกริ่นก่อนนิดนึงว่าสำหรับ ซีรีส์ PBIC 2015 นั้นนะฮะการที่จะได้ปืนในซีรีส์เหล่านี้มาเนี่ยจะต้องเปิดสุ่มหาเอาในกาชาปองนะครับผมแต่ทว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าค้นหาน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าแต่ละปืนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงสเปคตัวปืนแทบทั้งสิ้นนะมีเพียง2ปืนเท่านั้นที่ไม่ได้รับการปรับปรุงสเปคตัวปืนก็คือจะเป็น c h e t e c นะฮะปืน sniper M200 และ M1887 ปืนลูกซองนะฮะที่มีการคงสเปคตัวเดิมเอาไว้นะแต่ว่าเพิ่มกระสุนขึ้นมานะก็สำหรับวันนี้คลิปที่เราจะรีวิวกันในวันนี้จะเป็น PBIC 2015 AUG A3 นะฮะก็สำหรับปืน AUG A3 ในซีรีส์ PBIC 2015 จะมีการปรับเปลี่ยนสเปคตัวปืนก็คือ Power ลดลงไป 2 หน่วยเพิ่ม Accuracy มา 1 หน่วยนะฮะและเพิ่มกระสุน 45 นัด สเปคอื่นๆเหมือนเดิมนะก็คือถ้าเทียบกับซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ย้อมแมวตัวอื่นเนี่ยก็คือ จะเห็นว่า Power เนี่ย drop ลงมา 2 นะฮะแต่ว่า Accuracy เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1 ก็ความแม่นยำของตัวปืนก็จะสูงขึ้นมานิดนึง แต่ในขณะเดียวกันก็เสีย damage ไป 2 หน่วย นี้เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้เสียคุ้มหรือเปล่านะฮะ สำหรับ AUG ในการเล่นนะผมใส่ฉายาอยู่แค่ฉายาเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือ ลั่น4นะเป็นเรียกว่าไงนะเป็นฉายาพื้นฐาน ของมือกลทุกชนิดนะนี่เลย ความเร็วในการลั่นกระสุนบวก4นะถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยในการยิงได้เยอะพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันคนที่ใส่ฉายานี้ก็จะเสีย การควบคุมแรงถีบกับปืนฮะหมายความว่าปืนก็จะคุมยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบโดยการยิงลากหัวนะฮะเราจะมาดูกันว่าไอ้ Accuracy 1 หน่วยเนี่ยมันจะเห็นผลเยอะหรือเปล่านะฮะมา หน้ากระดานเลยฮะทีมงานหน้ากระดานเลย
แถวตอนลึกไม่ได้เหรอ
เฮ้อตอนลึกก็ต้องยิงย้ำๆดิกูจะยิงลากหน้ากระดานเลยเพ่
มันไม่แบบว่านัดเดียวแล้วก็ first shot แบบหมดเลยอ่ะ
ไม่ทะลุฮะ
<laughs>
LG ไม่เหมือนสไนนะลูกนะ หน้ากระดานต่อแถวหลังชิดกำแพง หลังชิดต่อแถวต่อแถว
แพง
โอ้เย่เอาฝั่งไหนดีเอาคนนี้เป็นคนแรกแล้วกันเนาะเงาเป็นคนแรกแล้วกันไปทางซ้าย คนนี้เลยคนนี้เลยไม่ใช่ไอคนนี้เลย งออยู่ตรงนี้งออยู่ตรงนี้
คนนี้คนไหนอ่ะเรียกชื่อสิ
ไอเนี่ยลาบถุงอะลาบถุงไปอยู่ฝั่งนู้นไปต่อแถวเพื่อนไป นะโอเคนะครับผม ต้องบอกว่าการยิง AUG นะฮะคือผมจะยิงค้างนะเหมือนการยิงลากทั่วๆไปนะนี่เราให้ทีมงานถอดหน้ากากออกทุกคนนะไม่มีหลุดแน่นอนนะแต่บางทีผมก็เคยเห็นไอ้หมวกแก๊ปแม่งกระเด้งเหมือนกัน นะก็ในการยิง AUG นะครับผมจะใช้เป็นเป้าเลเซอร์นะครับผมคือกระสุนเนี่ยไปตามเลเซอร์เลย นะลืมบอกลืมดูเลยลืมตกใจเลยเพิ่งเห็นตัวปืนสวยดีนะฮะตัวปืนสีทองมีเกล็ดปลาด้วยมันคงไม่ใช่เกล็ดปลามันคงจะเป็นเกล็ดมังกรหรือเกล็ดอะไรสักอย่างนึงนะสวยดีนะฮะมีคำว่า PBC ด้วยเอ้ยเพิ่งสังเกตมันเงาด้วยนี่หว่าโอ้ กล้องไม่เปลี่ยนนะฮะไม่เหมือน PBTC นะ PBTC เนี่ยกล้องเปลี่ยนแต่อันนี้กล้องเดิมๆนะกล้องไม่เปลี่ยน นี่เอาละนะเริ่มยิงกันเลยดีกว่านะพอเลเซอร์ได้จุดปุ๊บก็ปับปับปับ
อ้าวทำไมง้อยังอยู่อ่ะ
อ้าว
นั่นสิ อ่ะไปเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านดีกว่ารู้สึกว่ามุมมันแคบไปหน่อย เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงบันไดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหน้ากระดานนี้เลยเนี่ยหน้ากระดานนี้เลย นั่นแหละนั่นแหละ เยี่ยมไปเลยนะฮะ เวลายิงเนี่ยฮะคือเราจะรู้ได้ไงว่ากระสุนต่ำไปสูงไปหรือเปล่าให้สังเกตที่แท่นตรงนี้ฮะเนี่ยขอบแท่นที่ผมเล็งเนี่ยให้เลเซอร์มันอยู่ข้างบนนะฮะจะเป็นแนวหัวเสมอนะฮะเวลายิงไปเนี่ยผมก็จะยิงค้างตั้งแต่นัดแรกที่กดเมาส์ลงไปเลยนะฮะกระสุน 45 นัดถือเป็น standard ที่สูงพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างโอเคในการยิงลูดหัวนะฮะปื๊บมากระสุนได้ที่แล้วก็ลูดเลยฮะ ช่วงยิงนัดต่อนัดนะฮะก็ รันสี่มันช่วยอุดข้อบกพร่องตรงนี้ได้เยอะแล้วแหละนะแต่ว่าด้วยความที่ มันยังไงล่ะมันเป็น AUG เนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ลูดลูดนะลูด มีรอดไปหนึ่งนะฮะก็การลูดเรื่องความแม่นยำรู้สึกว่ามัน เห็นผลไม่ค่อยเยอะนะ ก็มีนะก็มีกลับคืนเร็วหน่อย ก็คือเห็นผลแต่ว่าน้อยอยู่เหมือนกันนะนี่ผมลองยิงชุดอัดกำแพงดูนะ กระสุนก็ยังคงถี่เป็นแนวเส้นตรงนี้ถ้ากดแบบว่าด้วยความเร็วแบบคงที่หน่อยนึง โอ้เห็นไหมฮะ มันเดี่ยวเป็นเส้นตรงเลยนะฮะ ถ้าเรากดช้าๆ เด้งเทียนัดนะฮะกระสุนจะออกเป็นรูเดียวเลยนะ อันนี้เร็วไปก็จะเด้งขึ้นมาหน่อย แต่อย่างว่านะใส่ฉายาลั่นสีโอเคเดี๋ยวไปตายหาแป๊บนึงเดี๋ยวมา ปั้ม เดี๋ยวเรามาลองดูกับปืนอีกกระบอกหนึ่งนะฮะ PBTC เปรียบเทียบกันดูหน่อยดีกว่า เอาล่ะ เราจะวัด damage กัน มา ใครเลือดเต็มออกมา เรามาดูกันก่อนว่าปืน AUG ที่เป็น damage standard 28 นะฮะ damage 28 นะครับผม ยิงลำตัวเหลือเท่าไหร่ปั๊บ
96ครับ
96 นะฮะ 96 โอเค นี่เดี๋ยวคนเลือดเต็มออกมา ยิงขาเหลือเท่าไหร่ปั๊บ
107
ยิงขาเหลือ 107 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองยิงแขนกันดูบ้างนะฮะ one way อยู่เฉย
7
เหลือเท่าไหร่นะ 77เหรอ
107 107 107
107 แขนกับขาเนี่ยคือมันเป็นถือว่าเป็นชิ้นส่วนเดียวกันละกัน เพราะว่ามันทำ damage เท่ากันนะฮะ อันนี้คือปืน AUG ที่มี power 28 นะฮะผม 28 เราจะยืนตรงนี้นะผมจะยืนตรงเงาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งแล้วก็เอาปืน อีกกระบอกมาทดสอบนะฮะก็คือ IC2015 ที่มี power 26 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต่างกันเยอะไหม กลับไปที่เดิมยืนที่เดิม อยู่นิ่งๆ เป็นลูกลิงหรือไง เฮ้ย เลือดเต็มกันปะเนี่ย เลือดเต็มนะ ใครที่เลือดเต็มปอนอยู่ไหน ป้าลาบถุงป้าลาบถุงก่อนเลย เมื่อกี้โดนกลางนมเลย เอาล่องนม นี่แน่
95ครับ
95 นะฮะ เมื่อกี้เหลือ 97 ใช่ไหมฮะ
ครับ
96ครับ
96 คือด้วยความที่ระยะในการยิงมันต่างกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองกลับมาอีกครั้งพร้อมระยะเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนระยะในการยิงดูนะฮะ เมื่อกี้ผมยิงใกล้หน่อยนะ ผมยิงแค่อยู่ตรงเงานี้ก็ยิงที่เป้าหมายเนี่ย มันเหลือ 95 นะ เดี๋ยวเราจะลองถอยลงไปอยู่ที่เดิมที่เดิม เราจะลองถอยล่นลงไปนะฮะ เหลือเท่าไหร่ฮะ
97ครับ
97 นะฮะ คือยิ่งระยะมันไกลขึ้นนะฮะ damage ก็จะยิ่งบางลงนะฮะผมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว โอเค มาเงาะทีแรกเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ
107
107 ยิงบริเวณขา ไม่ต้องทดสอบแขนเรายิงขาอย่างเดียวแล้วกันเงาะอยู่ไหนเอ่ย เงาะตัวไหนวะโอเคถอยหลัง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 นิดนึงโอเคพอ ยิงขานะฮะ เหลือ
109
109 นะฮะ เห็นต่างขึ้นมา2หน่วยนะฮะ ก็คือ ต่างในทางที่ลบนะ ไม่ใช่ทางที่ดี ถ้าแบบมันเหลือ 105 แสดงว่าปืนมันหนักขึ้นนะ แต่นี่มันเหลือ 109 หมายความว่าปืนมันเบาขึ้นไป2หน่วยนะฮะ ก็คือปืนตัวนี้เนี่ย IC2015 ได้มีการลด damage ลงไปพอสมควรนะ คือ2หน่วย แต่2หน่วยถามว่าเห็นชัดในลักษณะการยิงตายไหม ต้องลองดูว่าปกติกี่นัดตายนะฮะ โอเค เดี๋ยวดิมมี่แล้วกัน เฮ้ย หันหลังเลยเพ่หันหลังปิดตาไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก 1 2 3 4 4 นัดตายนะฮะ มาตรฐาน standard 4 นัดตาย เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนระยะกันดูบ้างนะฮะว่า กี่นัดตายนะฮะ อยู่เฉยๆ1 2 3 4เหลือเท่าไหร่
8ครับ
เหลือ8นะฮะยิ่งระยะไกลเนี่ยมันก็ damage ก็ยิ่งบางลงนะฮะในอันนี้ผมจัดตรงประตูนะฮะยิงไประยะไกลๆนี่เดี๋ยวมาดูว่า ปืน AUG ที่มี power 28 เนี่ยจะกี่นัดตายนะฮะ ใช้ TC PBTC นะฮะเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชอบมันมาเพราะกล้องมันสวย เอาละนะเรามาดูกันว่ากี่นัดตายหนึ่งคนอยู่ตรงกลางเลยหันหลังโหลด นะฮะเงาะนี่เอง เมื่อกี้ PBIC2015 ยิง 5 นัดตายนะฮะเรามาดูกันว่าปืนนี้ 5 นัดหรือเปล่า 1 2 3 4 4 ตายนะฮะ ต้อง บอกเลยว่ามันต่างกันด้วยระยะทางที่ผมยิงและนัดหนึ่งเนี่ยมันทำ damage ต่างกันประมาณ3 2 ถึง 3 หน่วยนะหมายความว่าพอ 3 นัดเนี่ยมัน damage มันก็จะต่างกัน 12 หน่วยแล้วนะฮะหมายความว่ายังไงนัดที่ 4 ก็ตายนะฮะทีนี้เรามายืนใกล้ๆกันดูนะดิมมี่ระยะเดิมเลยหันไป เมื่อกี้ดิมมี่กี่นัดตายนะ
สี่
4 นัดนะฮะแต่ยังไงซะระยะนี้ ต่อให้เป็น PBTC 4 นัดก็ตายเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าความแตกต่างของระยะในการยิงมันไม่เห็นกับ damage นะครับคือ damage ตรงนี้เนี่ยมันแต่นัดที่
แต่
3เหลือเท่าไหร่จำนัดที่ 3 ได้ไหม
ตอนจำได้ตอนแรกเหลือ33 นี้ NC ใช่ป่ะ TC ดิ TC เหลือ24
TC เหลือ24 33กับ24ลบกันซิเหลือเท่าไหร่ติ๊กตอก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 
อืม
เร็วบวกเร็ว
นับดิ
9ไงวู้
<laughs>
นะต่างกัน9หน่วยนะฮะระยะประมาณเนี้ยเนี่ยฮะระยะที่ผมยิงเนี่ยอันนี้ถือว่าระยะจัดว่าเกือบจะกลางและใกล้อยู่ใกล้ๆเลยใกล้มาหน่อยนึงนะ นี่ก็ระยะประมาณนี้เนี่ยต่างกัน9หน่วยนะฮะ ต่อถ้ากระสุน1นัดเฉลี่ยเมื่อกี้เรายิงไป3นัดใช่ไหมฮะเท่ากับว่านัดละ3หน่วย ต่างกันนัดละ3หน่วยนะฮะถ้าในระยะไกลนี่ในระยะไกลนี่มีหันหลังเลย หันหลังโหลด ป้าบเหลือเท่าไหร่
99
99ปอนจำได้ไหมว่านัดแรกเหลือเท่าไหร่
97
97นะฮะ97 98 99นะฮะต่างกัน2หน่วย2หน่วยถ้ายิง4นัดก็ต่างกัน8หน่วยและพอดีว่าตอนที่เรายิงทดสอบกันมันเหลือเลือด8พอดีนั่นหมายความว่าไอ้นัดที่4ก็จะเป็นนัดสังหารพอดีนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้น สรุปเป็นที่แน่ชัดแล้วว่านะฮะ AUG PBIC2015 นะคือ2 damage ที่ลดลงไปนั้นเห็นผลเยอะนะฮะ ถือว่าเห็นผลเยอะนะเพราะว่า บางตัวเนี่ยเรายิงเราต้องใช้กระสุนยิงเนี่ย PBIC2015 ใช้กระสุน5นัดเพื่อสังหารนะฮะ เพราะว่าเลือดมันเหลือ8ในขณะที่เลือดเหลือ8เนี่ยความแตกต่างของ damage ที่เราใช้ปืน AUG ที่มี power standard อย่าง28หน่วยเนี่ย มันยิงต่างกันนัดละ2นะฮะพอนัดที่4ปุ๊บ damage นัดที่4ก็จะเพิ่มขึ้นมา8หน่วยพอดีเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เหลือ8ที่ PBIC2015 ยิงแล้วไม่ตาย ปืนอื่นที่เป็น2หน่วยเนี่ยที่เป็น power 28 ก็จะสังหารได้ในทันทีในนัดที่4นะแต่ IC2015 ก็ต้องไปสังหารในนัดที่5เพราะว่านะด้วยความที่มันลด power ลงไปแต่ในระยะใกล้กับกลางไม่ค่อยเห็นผลนะถือว่าไม่ค่อยเห็นผลเพราะใช้จำนวนกระสุนเท่าเดิมนะในระยะใกล้กลางเนี่ย4นัด4นัดเหมือนกัน PBTC ก็4นัดเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าถามว่าการทำซากนะการทำซากเนี่ยพวกปืนที่มี power อาร์คที่มี power 28 เนี่ยก็ทำซากได้ดีกว่า แต่ ความแม่นยำของ PBIC2015 ก็เหนือกว่าแต่ในขณะเดียวกันการทำซากก็สู้พวก 28 power 28 ไม่ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอา ปืนไป ไม่ต้องแล้วมั้ง เอาไปเดี๋ยวกดอีกรอบดีกว่านะเดี๋ยวจะอธิบายขั้นตอนการยิง AUG นะ เพื่อมีใครแบบดูคลิปแล้วก็ยังยิง AUG ไม่เป็นนะแบบ เฮ้ยผมเล่น AUG ไม่เป็นนะเข้ามาดูเฉยๆนะฮะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการยิงคร่าวๆให้นะในการเล่น AUG นะฮะจะมีการเล่นอยู่2ประเภทนะคือหลักๆแบ่งออกไปเป็นเปิดเอฟเฟกต์กับปิดเอฟเฟกต์นะฮะ นะผมจะปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะปรับต่ำกันนะ <laughs> แต่ผมไปปรับสูง ทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ยฮะคือคนที่เล่นปิดเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยใช้เลเซอร์นะ ผมไม่ค่อยเห็นเขาใช้เลเซอร์เพราะว่าเขาจะใช้เป้า2เป้า3เนี่ยเป้า2เป้า1เนี่ยนะ แล้วก็ลักษณะการยิงของเขาเนี่ยก็คือ AUG พวกนี้เขาก็จะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลย้ำหัวเนี่ย ฮะสังเกตดูว่ามัน ต้องคนที่แบบชินจริงๆนะฮะอันนี้เป้าผมตก อ้าวบ้าเอ้ยปับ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 โอ้มันหลบแล้วยิงไม่โดนตรงแล้ว <laughs> ผมเป็นคนที่ไม่ถนัดมากนะคือปกติแล้วคนที่ปิดเลเซอร์นะคือเราก็จะเห็นว่ามัน ดูแบบว่าไม่มีอะไรอ่ะเราก็เอาเป้าเนี่ยพยายามดูที่เป้าแล้วก็เอาเป้าเนี่ยไปครอบอย่างเดียวนะฮะ เอาเป้าไปแบบว่าครอบตัวแล้วก็ย้ำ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 หรือว่ายิงค้างยิงชุดแล้วก็เป้าก็ตามตัวเลยนะฮะ แต่วิธีสังเกตดูก็คือให้ตรงจุดเขียวๆนะฮะมันต่ำลงมานิดนึงต่ำกว่าหัวนิดนึงนะฮะ จุดเขียวๆที่ตรงกลางเนี่ยให้มันอยู่บริเวณคอนะเพราะกระสุนมันจะอยู่บนจุดนะแต่ผมไม่ค่อยชำนาญในการเล่นแบบปิดเลเซอร์สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ดีกว่านะ ทีนี้อาร์คเนี่ยเวลายิงเนี่ยเราจะแบ่งนี่แบบพูดแบบสรุปคร่าวๆอย่างรวดเร็วแบ่งการยิงอยู่2ประเภทก็คือการยิงชุดนะฮะการยิงชุดเหมาะกับการซูมยิงนะฮะหรือยิงในระยะไกลๆยิงแฮกไปหาเป้าหมายนะฮะยิงเทียนัดนั่นเองนะนั่นคือการยิงชุด แต่การใส่ฉายาลั่น4นะฮะข้อเสียก็คือว่าถ้าเราใส่ฉายาลั่น4นัดที่2ถ้าเราคลิกเร็วเกินไปมันจะทำให้ปืนถีบขึ้นสูงมากนะฮะ นี่มันโดนบ้างไหมเนี่ย อ้าวนี่มันต่ำไปนี่หว่าเนี่ยฮะ มันเหมาะกับการยิงแฮกนะฮะการยิงเทียนัดหรือการยิงชุดเนี่ยมันเป็นการยิงที่ให้ความแม่นยำไปถึงจุดเป้าหมายแต่ว่าข้อเสียคือมันยิงได้ทีละนัดนะฮะทีละนัดหรือ2นัดนอกจากเราคุมปืนนะ นี่ฮะ นะอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะการยิงนึงก็คือการยิงทีละนัดแล้วก็ยิงชุดทีนี้อีกลักษณะการยิงหนึ่งที่ผมจะเล่นบ่อยมากก็คือการยิงค้างหน้ากระดานตรงบันไดหน้ากระดานตรงบันได หน้ากระดานตรงบันไดนะฮะคืออีกลักษณะหนึ่งที่ผมเล่นแล้วเล่นบ่อยมากก็คือการยิงค้างในลักษณะนี้นะฮะ คือมัน ลักษณะมันเป็นสายลูดปืนนะฮะเนี่ยฮะคือกดค้างแล้วก็ใช้เลเซอร์เนี่ยพยายามมองไปที่หัวนะฮะ เราสมาธิเราอยู่ที่จุดเลเซอร์ฮะจุดแดงๆตรงกลางหน้าจอเนี่ยฮะแล้วก็พอพยายามคุมปืนให้มันเลเซอร์มันอยู่ตรงจุดแนวหัวเนี่ยฮะแล้วมันก็จะแบบป๊อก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 อย่างเงี้ยฮะ มันเป็นปืนที่ลูดง่ายนะ AUG บอกเลยว่าลูดง่ายสุดในเกมแล้วแหละนะ ก็ลักษณะการยิงไม่มีอะไรมากจำแนก2ประเภทนะก็คือ ยิงแบบค้างนะฮะแบบที่ผมยิงกับยิงแบบชุดนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ไปบึ้ม นะก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอการรีวิว PBIC 2015 AUG A3 คงไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า ปืนนี้มัน อยู่ที่ว่าผู้เล่นจะเลือกใช้นะแต่ด้วยสเปคที่มาอย่างนี้ผมกลับมองว่า ไอ้ damage 2หน่วยที่ drop ลงมาเนี่ย มันเห็นผลนะมันเห็นผล จากระยะไกลๆเนี่ย PBTC 4 นัดตายอย่างเงี้ย กับ IC 2015 ต้องยิงนัดที่5นะฮะเพื่อปิดชีพประตูหมายความว่า5นัดตาย นั่นขนาดว่าตัวที่ผมยิงเนี่ยไม่มีหน้ากากที่บวก defense ด้วยแล้วถ้าสมมติว่าใส่หน้ากากที่บวก defense ด้วยจะยิ่งแล้วใหญ่ไปอีกนะแต่นัดที่5ก็ตายอยู่ดีแหละ เผลอๆอาจจะมีนัดที่6หรือเปล่าไหนๆก็ไหนๆและลองแม่งเลยแล้วกันมาขอ1คนใส่หน้ากากบวก defense
อันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ที่เป็นบวก defense น่ะใส่มา
อันไหนคือบวก defense อ่ะ
ก็หน้ากากมันก็บวก defense มันก็เขียนอยู่อ่านเนี่ย
<laughs>
IC
IC อย่างงี้ TN อย่างงี้
ไม่มี
มี
PBIC
ผมใส่แล้วป๋า
TC โอเคมาไปใส่แล้วกดมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า5นัดจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆก็แบบเฮ้ยเกิดคำถามขึ้นมาแล้วก็ปิ๊งขึ้นมาแล้วลองทดสอบกันดูเลยนะเพื่อไม่ให้คนดูแบบมีข้อข้องใจหลังจากดูคลิปวิดีโอจบไปนะ ติงตุง มา เริ่มด้วยการเอา IC 2015 AUG มายิงในระยะไกลก่อนเลยนะระยะไกลยิง 5 นัดนะฮะจะดูซิว่าจะเหลือ 5 นัดเหมือนเดิมหรือเปล่าหันหลัง 1 2 3 4 นัดที่ 4 ผมจำได้ว่าถ้าไม่มีหน้ากากเหลือ 8 นี่เหลือเท่าไหร่ฮะ
20ครับ
เหลือ 20 นะฮะยังไงซะนัดที่ 5 ก็ ตาย สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวลองหน้ากากหนึ่งแล้วกันโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ที่ขึ้นชื่อได้ว่าถึกจัดว่าถึกนะฮะ 1 2อุ้ยเมื่อกี้ได้ไปกี่นัดนะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนไปกี่นัดแล้วเนี่ย เฮ้ย
2 นัดครับพี่2 นัด
3นะ4 5ตายเหมือนกันนะฮะเป็นข้อสรุปแล้วว่าตายเหมือนกันนะ5 นัดนะ5 นัดตายนี่เรามาดูระยะใกล้ๆกันบ้างนะใกล้ๆอาหารเลย ใกล้ๆนี่4 นัดใช่ไหมฮะนี่เรามาดูกันว่า4 นัดจะเอาอยู่หรือเปล่า1 2 3 4ไม่อยู่นะครับชัดเจนเลยเอาแล้วโอ้โห4 นัดเหลือ8นะฮะ4 นัดเหลือ8เทียบเท่ากับการไม่ใส่หน้ากากที่ผมยิงในระยะไกลนะฮะอันนี้ผมยิงในระยะใกล้4 นัดเหลือ8นะฮะหมายความว่าต่อให้ระยะใกล้ขนาดนี้ก็ยังต้อง5 นัดตายนะฮะอ่ะปืนจ่อตัวเลยเวเป็นลูกลิงหรือไงมึงอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยฮะ คนอื่นนี่ว่ะ อ่ะพีไงหันหลังเลยเอาปืนจ่อตัวแม่งเลยนี่ฮะอันนี้ใกล้สุดๆใกล้แบบระยะประชิดเลยนะฮะ1 2 3 4 5นะฮะ นัดที่4เหลือเท่าไหร่จำได้ป่ะ
8ครับ
นัดที่4เหลือ8นะชัดเจนฮะคือมันจะเริ่มมีผลตั้งแต่ระยะเกือบจะกลาง ไกลลงไปนะฮะนั่นแหละ มันจะเริ่มเห็นผลแล้ว ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะฮะว่า5 นัดตายนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยว ยังไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูกันว่าแล้ว power 28 ล่ะกี่นัดตายมา รอบสุดท้าย เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆชัดๆเลยทีเดียว โอ้โห อ้าวกดเลย กดโหลดกดโหลด อ้าวขัน มา ระยะไกล 5 นัด นะ PBTC เอ้ย PBIC IC 2015 5 นัดตายนะฮะนี้เรามาดูกัน PBTC 2015 ล่ะ 1 2 3 4 ไม่ตายนะฮะ4เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ8นะฮะนัดที่5ตายในขณะที่ PBTC ยิงระยะไกลเหลือ8นะฮะเหลือ8แต่ IC 2015 เหลือ20ทีนี้ระยะใกล้ผมว่าระยะใกล้นี่นะไม่น่ารอดว่ะ ผมว่าใกล้นี่ไม่รอด1 2 3 4 4 นัดนะฮะชัดเจน เห็นไหมฮะว่า power 2 หน่วยที่ PBIC 2015 drop ลงมานะฮะมันเห็นผลในเรื่องของการยิงแบบว่า ยิงแบบยังไงล่ะ ยิงแบบยิงให้ตายเนี่ยแหละ มันเห็นผลนะฮะ2หน่วยเนี่ย damage 2หน่วยเห็นผลมาก แต่ในขณะเดียวกันก็เพิ่ม accuracy มา1นะ ซึ่งในมุมมองของผมนะฮะที่ผมเป็นคนที่เล่น AUG เป็นประจำผมยังมองว่า AUG PBIC 2015 ยังปรับสเปคมาได้ไม่ค่อยครบ ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะ ลดตัวชูโรงไป2นะฮะ เพิ่ม accuracy มา 1 ถึงแม้ว่ามันทำให้ปืนนิ่งขึ้นก็ตามนะ แต่ในขณะที่การแข่งขันแล้วการเล่นจริงๆแล้ว ถ้าต่อให้ปืนนิ่งแต่ยิงศัตรูไม่ตายก็เท่านั้นนะฮะ การที่มี damage เยอะๆก็ทำให้ศัตรูตายง่ายขึ้นนะ ก็แล้วแต่มุมมอง บางคนก็อาจจะชอบแบบว่าปืนนิ่งๆยิงง่ายขึ้น แต่ damage น้อยลงนะ ก็แล้วแต่มุมมองนะ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับ PBIC 2015 นะ ส่วนการที่จะได้หามันมาครอบครองนั้นก็ต้องเปิดกาชาปองเอานะฮะ PBIC 2015 AUG A3 ก็อาจจะไม่ใช่ปืนที่ อยากจะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ปืนที่น่าสนใจจริงๆแล้วนะฮะ มันคือปืนพกนะฮะ ที่ผมอยากจะบอกเลยว่ามันแจ่มแมวจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันให้ดูในคลิปวิดีโอหน้านะ ก็อย่าลืมติดตาม Subscribe กันเอาไว้ด้วยเพื่อรับชมในคลิป video ต่อๆไป ก็สำหรับคลิปนี้ LGBAC 2015 ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายนะ ขอบคุณทีมงาน Star Talk ทุกท่าน บ๊ายบาย
บาย
เย่
บาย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 